อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับผมอย่างเช่นยอดมังกุฎเนี่ยคือสภาพโทรมมากนะเห็นไหมใครที่เจอสภาวะปัญหาบอนสีถดถอยพวก สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับกลับมากับช่องบ้านสวนพาเพลินเช่นเคยนะครับผมหลังจากที่สองคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ทำการเปลี่ยนดินแล้วก็ เริ่มการฟื้นฟูบอนสีเบื้องต้นแล้วนะครับวันนี้จะเริ่มการบำรุงนะครับเร่งการเจริญเติบโตเช่นเคยนะครับในสูตรง่ายๆของผมนะทำแบบไหนถ้าใครเจอปัญหาแบบผมที่ไม่อยู่สามเดือนหรือไม่มีเวลาดูแลแล้วบอนโทรมมากนะครับผมแก้ง่ายๆด้วยสูตรขั้นการเริ่มต้นแบบนี้เลยตามมาว่าผมจะใช้อะไรนะครับผมวันนี้ก็มีคำตอบในคลิปนี้เช่นอย่างเช่นยอดมังกุฎเนี่ยคือสภาพโทรมมากนะเห็นไหมใบแห้งใบกรอบนะอาจจะเกิดจากว่าเอา
ผมเคยนะครับ
เอ่อเอาออกมาจากนอกตู้อบนะครับผมก็ไม่ได้ไม่มายนะครับผมก็จะเริ่มการบำรุงทุกอย่างเลยเนี่ยให้กลับมามีสภาพเหมือนครั้งก่อนหน้านี้นะครับผม ยังไงสูตรวันนี้หาได้ง่ายๆผมจะใช้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับผมเพื่อเริ่มการบำรุงเบื้องต้นนะครับการบำรุงวันนี้นะผมจะเริ่มการฟื้นฟูทีละสเต็ปของผมนะทุกคนก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับเนี่ยที่มีวิตามิน บี แล้วก็อันนี้ช่วยให้บอนสีเราสดชื่นนะผมจะใส่ลงไปประมาณ สามฝานะครับต่อน้ำนะครับน้ำเนี่ยก็คือน้ำห้าลิตรนะครับถังนี้นะครับ ผมก็จะตามด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีมากเลยนะครับผมช่วยให้พืชนะครับ ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะครับผมของเรื่องรากระบบรากเนี่ยได้ดีเลยนะนี่ ผมก็ใส่ลงไปแล้วก็คนนะครับทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้นะครับถึงจะนำไปใช้งานนะ ใครอยากรู้สูตรต่างๆที่ผมใช้เนี่ยผมเริ่มนับหนึ่งใหม่นะหลังจากที่เกิดสภาวะบอนโทรมมากนะครับที่ไม่มีการใส่ปุ๋ยตลอดระยะเวลาสามเดือนนะครับผมส่วนเรื่องการใช้ผมก็นำมารดนะครับแบบนี้เลยเนี่ย ตอนนี้ผมจะยังไม่เร่งการกัดสีเร่งอะไรนะครับผมจะเร่งให้เขาอะรากนะครับเพราะว่าผมมีการย้ายกระถางนะครับผมเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่หมดเลยเพื่อใครที่เจอสภาวะปัญหาบอนสีถดถอยพวกการทิ้งใบพวกเอ่อบอนเรา เหี่ยวเราเฉาอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเนี่ยแบบผมเนี่ย ลดไปให้หมดทั่วๆกันนะครับ นะครับ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องค่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เลี้ยงเขาดูแลเขาใหม่นะครับก่อนหน้านี้บอนเคยสวยมากนะครับผมเป็นฟอร์มกอแบบเยอะจริงๆนะครับใครที่ติดตามผมมาก็จะรู้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะก็ตามที่เห็นนะนี่คือความจริงนะครับคือไม่มีการ แสดงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่อยู่ สาม เดือนนั่นเองนะครับผมบอนผมก็ค่อนข้างจะทรุดโทรมเยอะทิ้งใบเยอะนะครับ อย่างง่ายๆเลยอย่างนางไหมเนี่ยผมเหลือตัวเดียว อย่างผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเนี่ยเห็นไหมผมเหลือแค่สองใบนะครับผมม่านนางพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย มีการยุบหัวไปเยอะนะครับเนี่ยเห็นไหม อันนี้คือยุบหัวซึ่งยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ ยุบหัวผมก็เลยเอาเก็บไว้อย่างนี้ ส่วนในโรงเรือนไอ้พวกเนี้ยผมก็จะอบทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละนะ จะเริ่มอบอีกทีนะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะเจริญเติบโตแล้วนะครับผมนี่นะ วันนี้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรหรือเจอปัญหาบอนสีแบบไหนคอมเมนต์มาบอกได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยแชร์แล้วก็ช่วยกันหาแนวทางออกที่ดีนะครับ ในการเลี้ยงบอนสีให้สวยเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้าผมจะเอาคลิปดีๆ เอาเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย